ไฟแนนซ์โทรมานะครับบอกว่าเป็นทนายความเนี่ยนะจะเอาหมายจับไปจับเนี่ยวันนี้เลยตอนบ่าย 3นะครับ คนที่ได้ฟังนะก็ตระหนกตกใจนะโทรมาหาทางทนายเจนะครับ อันนี้เป็นเคสที่ผมให้คำปรึกษาเบื้องต้นนะครับก็คือปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะโทรมานะครับด้วยน้ำเสียงร้อนรนเลยนะครับเมื่อวันนี้นะฮะ ทีนี้แล้วนะครับเขาเนี่ยได้รับสายจากปลายสายซึ่งอ้างตนนะครับว่าเป็นทนายความ นะ บอกว่าเนี่ยนะถ้าไม่ชำระ ค่างวดไฟแนนซ์นะไม่มาเคลียร์นะครับ มีหมายจับตอนบ่าย 3โอ้โห เรื่องนี้มัน ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศ นะ นะมันอะไรขนาดนี้นะครับผมฟังแล้วนะผมก็โมโหนะครับด้วยความที่หนึ่งนะครับ จรรยาบรรณวิชาชีพทนายความไม่มีหรอกครับการที่โทรไปหาทางคู่กรณีแล้วบอกว่า มันจะโดนหมายจับเพราะมันไม่ใช่อำนาจของทนายนะครับ การที่มีหมายจับ มันคือ อำนาจของศาลไม่ใช่ตำรวจด้วยนะตำรวจไม่มีอำนาจออกหมายจับนะครับคุณผู้ชมครับ และทนายความนะไปไต่สวนขอออกหมายจับไม่ได้นะครับ ต้องไปแจ้งความ ให้พนักงานสอบสวนออกหมาย หรือถ้าหากว่าคดีที่มันอุกฉกรรจ์นะเช่นมีโทษจำคุกประมาณ5ปีขึ้นไปอันนี้ออกหมายจับได้เลยแต่ยักยอกทรัพย์เนี่ยมันโทษจำคุก3ปีมันออกหมายจับเลยไม่ได้ครับไปขอหมายจับในศาลไม่ให้นะครับต้องมีหมายเรียกก่อนนะครับเรียกมาสอบสวนแล้วคดีนี้นะครับผมสอบถามไปยัง ผู้เช่าซื้อนะครับ ว่าเขาเอารถไปขายหรือเปล่าประเด็นคือเขาไม่ได้เอารถไปขายนะครับแค่ค้างค่างวดไฟแนนซ์ เฮ้ย มันเป็นคดีแพ่งมันไม่ใช่คดีอาญา ตราบใดที่ไม่เอารถไปขายมันเป็นคดีแพ่ง ผมก็เลยบอกเขาไปนะครับว่า ไอ้อย่างนี้เนี่ยนะครับ หนึ่งคือมันผิด2สถานเลยนะครับหนึ่งคือแอบอ้างตนเป็นทนายความหรือถ้าหากว่าเป็นทนายความจริงแล้วมาขู่อย่างนี้นะครับให้ขอชื่อนะครับ ไปร้องเรียนมัญญาติทนายนะครับ สองถ้าหากว่า ไม่ใช่ทนายความ แอบอ้างทนายความมีโทษจำคุกและการที่ทวงหนี้โดยการข่มขู่อย่างนี้ผิดพรบการทวงถามหนี้ ผมก็เลยบอกเขาว่านะครับ ให้ไปขอชื่อนามสกุลนะคราวหลังนะอัดเสียงไว้นะครับแล้วไปขอชื่อนามสกุลแล้วเอาไปแจ้งความหรือไม่ก็ไปร้องเรียนบริษัทแม่ที่โทรมาเนี่ยให้ตรวจสอบพนักงานรายนี้นะครับว่าใครที่โทรมาแล้วมีลักษณะของการแอบอ้างเป็นทนายความและ ข่มขู่ว่าจะออกหมายจับจะเอาหมายจับมาจับนะซึ่งมันจับไม่ได้ แต่ถามว่ามันมีกรณีที่จะจับได้ไหมมีครับหนึ่งคือมันต้องไปแจ้งความเท็จว่าคุณเอารถไปขาย และส่งหมายเรียก ไปที่อื่นโดยที่แบบไม่ใช่ภูมิลำเนาของลูกหนี้ครับ แล้วก็ให้ตำรวจไปขอไต่สวนออกหมายจับแต่ถามว่ามันจะทำขนาดนั้นไหม ทนายความจะเอามัญญาตตัวเองเนี่ยนะใบประกอบวิชาชีพของตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงกับคดีมัญญาตทำไมนะครับไปแจ้งความเท็จทำไมนะมันไม่คุ้มกันนะกับการที่ทวงหนี้แบบไม่กี่หมื่นไม่กี่แสนนะครับผมว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แล้วผมลงโซเชียลไปนะครับก็มี เพื่อนในแวดวงกฎหมายนะครับบอกว่าโอ้ยแอบอ้างเยอะแยะเลยครับแอบอ้างยันกรมบังคับคดีแอบอ้างยันเจ้าหน้าที่ศาล กฎหมายทวงหนี้มันมีครับ ไอ้ห่าแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือแบบมึงก็ไม่กลัวกฎหมายทวงหนี้กันเลยนะครับใครที่โดนอย่างนี้นะผมแนะนำอัดเสียงนะครับ และไปแจ้งความนะรวมถึงดำเนินการร้องเรียนมันเลยนะอย่าไปกลัวนะครับถ้าตราบใดที่ท่านยังไม่ได้เอารถไปขายนะครับมันเป็นคดีแพ่งนะครับไม่ผิดคดีอาญาอันนี้ผมยืนยันนะครับเอาละนะครับใครที่โดนอย่างนี้นะครับก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ